แกนี่มื้อที่เท่าไหร่แล้ว
มือนี้นะ
มือว่างๆของพวกเรา
นี่มื้ออะไรเนี่ย ไม่กินก็ส้มตำแล้วมื้อเย็นนะคะ ก็ส้มตำอีก
อีกอีก
แล้วที่ไม่ปักสีสเปรย์นะ เมื่อกี้
พี่การหัวทำอะไร
ใช่
หมายถึงนมนมหนึ่งไม่ใช่นมหนูนมหนึ่ง
โรตี
นมโรตี
สรุปครับพบป่ะ
ที่สุดที่สุด
อร่อยกว่าตอน
ปลาร้าถึง
พี่นันทนาการจากคนนี้เลยค่ะ
วันหลังน้อยพี่ขวัญไปซื้อเพราะหน้า
ของจริงนะลูกเนาะ
เออพี่ม้าพี่ม้าชิ้นสุดท้ายมีพร
นี่ไงนี่ไงอ๋อสุดท้ายแล้วนะ
ในส่วนของหนังไก่นะเป็นเวย์ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นถึงโปรตีน
นี่เป็นรอบสองมื้อที่สอง
เอาเลยกินเลย
อืม
ไม่ต้องปลุกมาตูมนะ
บุกแล้วนะบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
ไม่ต้องปลุก
ไม่มาหรอกนางหลับ
เออหลับแล้วพอมาหมดก็บอกไม่เห็นรอฉันเลยนี่
แต่นางกินไม่ค่อยได้
ไม่ต้องปลุกมาตูมนางท้องเสีย
เผ็ดไปไม่เอา
วันนั้นก็ท้องเสียนะ